โอเค มา สู้เว้ยสาธุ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  สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็จะไม่ใช่คลิปภาคคลิปงานแข่งอะไร แต่วันนี้พิเศษสุดๆ แม่งก็พิเศษทุก อี พี นะ จะไม่ใช่ทั้งการเปิดบล็อก จะไม่ใช่ทั้งการรีวิวอะไรทั้ง แต่วันนี้ผมจะมา เปิดซองนี่ครับ หลายท่านสงสัยว่าเปิดซองซองเดียวมันจะมีความพิเศษอย่างไร ต้องบอกว่านี่คือแชงค์ run number นะฮะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จักแชงค์ run number นะฮะต้องพูดก่อนว่าแชงคูดน่ะก็คือหนึ่งในสี่จักรพรรดิเนอะเป็นผู้มีพระคุณของลูฟี่ ถึงแม้ว่าในการ์ตูนตอนนี้อาจจะยังไม่มีบทบาทอะไรมากนักนะ แต่ในอนาคตคนนี้ยังไงก็มีบทบาทสำคัญแน่นอน เพราะอาจจะเป็น last boss ของลูฟี่เลยก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ และการ์ดใบนี้มีความสำคัญคือเป็นใบ run number run number ก็คือการ์ดแต่ละใบเนี่ยถ้าเป็นการ์ดปกติจะไม่มีตัวเลขอะไรวิ่งอยู่ใช่ไหมฮะ ตัวแชงค์ใบนี้จะมีอยู่พันกว่าใบนะฮะ ซึ่งพันกว่าใบเนี้ยเป็นการ์ดที่ limited แล้วเท่านั้นเลยคือแต่ละใบจะมีตัวเลขของตัวเอง อย่างเช่นใบนี้หมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะไม่มีหมายเลขอื่นที่เป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาซ้ำกับใบนี้ได้นะฮะ ใบต่อมาอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งร้อยก็ได้ ใบต่อมาจะเป็นเบอร์ห้าร้อยก็ได้ จะมีหมายเลขกำกับอยู่แต่ละใบเท่านั้น นั่นหมายความว่าใบนี้จะเป็นใบเดียวในโลกนะครับผม เพราะว่าเบอร์มันซ้ำกับคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่จะมาลุ้นได้กับการ์ดใบนี้ก็คือถ้าได้หมายเลขสวยนะฮะ อย่างเช่นเบอร์เรียงหรือเบอร์ตองอย่างนี้ มูลค่าก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก เมื่อมันเป็นการ์ด limited นะดังนั้นนะจะออกมาแจกในเฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่งในจำนวนจำกัดนะฮะ พอหมดช่วงการแจกในรอบนั้นอ่ะก็จะเป็นใบอื่นเข้ามาแทน อย่างใบ run number เนี่ยอันนี้จะเป็นใบที่สองของ One Piece Card Game นะฮะ ใบแรกจะเป็น leader ลูฟี่ แต่ก่อนนะลูฟี่ในสมัยที่ยังแข่งชิงลูฟี่กันอยู่อ่ะจะมีมูลค่าประมาณหลักหมื่นเกือบเกือบแตะแสน แต่ตอนนี้ไปดูได้เลยฮะในตลาดสากลเนี่ยพุ่งไปหลักแสนกว่าๆโอ้โหสองแสนสามแสนกันแล้ว นี่คือแบบใบธรรมดาด้วยนะฮะยิ่งเอาไปเกรด เกรดก็คือการตีคะแนนของการ์ดความสภาพความสมบูรณ์ ถ้าได้คะแนนสูงราคาก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก ถ้าได้เบอร์สวย ราคาก็ยิ่งทวีคูณเข้าไปอีก โอ้โหเนี่ยแหละฮะ พวก gold rare อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มี run number ตราบใดที่ยังมีบล็อกขายอยู่อ่ะ ก็ยังจะมี gold rare ออกมาในตลาดเรื่อยๆใช่ไหมฮะ แต่ว่าใบ run number แบบนี้มาจากการแข่งขันเท่านั้น และมีในจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ ต้องเป็นแบบ score top ๆเลย ไม่ว่าจะเป็น top หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วแต่สเกลจำนวนคนแข่งขันนะฮะ เลยเป็นที่มาว่าใบเนี้ยผมก็ไม่ได้ไปแข่งได้มาอะไรหรอกฮะ ไม่ค่อยได้แข่งเท่าไหร่ ถึงไปแข่งก็อาจจะสู้ไม่ไหวด้วยก็ได้ อันนี้ซื้อมานะครับ อันนี้คือซื้อมาจากท่านสุลต่านนิรนามท่านหนึ่ง ก็ได้มาในราคาหลักหมื่น แต่อย่างที่บอกฮะ อนาคตถ้าหมดฤดูกาลในการแข่งขันชิงแชงค์ run number ใบเนี้ยแชงค์ราคามันก็จะสูงโดยอัตโนมัติ เพราะมันถูกจำกัดไว้แล้วด้วยจำนวนของใบ run number นะฮะ วันนี้เปิดกันสดๆตรงนี้เลยให้ดูว่าผมจะได้ number อะไร คือบอกเลยว่าถ้าได้ เก้าเก้าเก้า เนี่ยไม่ต้องสืบราคาพุ่งแน่นอน แต่จะพุ่งเท่าไหร่ก็ต้องไปติดตามในตลาดกันอีกทีนะครับ อ่ะเพราะของแบบเนี้ยใบ run number ที่เป็นเลขสวยอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบเป็นราคากลางอ่าเพราะมันมีใบเดียวในโลกไงนะนึกออกใช่ไหมฮะ มานี่นะฮะนี่ก็จะเป็นซองของแชงค์ Run Number นะฮะมันจะเป็นการ์ดที่อยู่ในชุด โอ พี ศูนย์ หนึ่ง นะเป็น Parallel Art อีกแบบหนึ่งถามว่าไปเล่นได้ไหมก็เอาไปเล่นได้นะถ้าเกิดคุณใจกล้าบ้าบิ่นใจถึงพอนะครับใส่ deck เล่นได้เหมือนกัน โอ พี ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่งร้อยยี่สิบ จะเป็นแชงค์ที่ตัวลงมา rush ได้นะฮะแล้วก็ทะลุ blocker ที่พลังอ่า สองพัน ลงมาได้ Not for sale นะฮะคือไม่มีขายต้องได้จากอีเวนต์การแข่งขันเท่านั้นก็เหมือนซองขาวทั่วๆไปนะเหมือนซอง topper ของ โอ พี ศูนย์ หนึ่ง เลยจะเห็นว่าผมไม่ใส่ถุงมือนะเพราะว่าเคยอ่านบทความมาว่าใส่ถุงมือแล้วจะไม่ดีนะฮะอ่ะขออนุญาตนะฮะ ไปกันเลย ชุบ เนี่ยเริ่มแกะจากตรงหัวได้แหละว่าจะได้ใบอะไรเอ้ยได้เบอร์อะไรอ่ะชึบเรียบร้อยฮะหมดแล้วเอออีกอย่างหนึ่งนะต้องดูด้วยว่าความสมบูรณ์ของการ์ดอ่ะอ่าสมบูรณ์ได้ดีแค่ไหนมีรอยอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะหวังทำมูลค่าในการส่งเกรดอะไรอย่างนี้นะดังนั้นต้องเบาๆนิดนึงเพราะว่าอนาคตเนี่ยยังไงก็ขึ้นหลักแสนนะความเห็นส่วนตัวของผมสำหรับแชงค์ Run Number แบบนี้ อ่ะมาแล้วครับจึ๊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 บซองค่อนข้าง seal มาดีนะเดี๋ยวผมเตรียมในส่วนของ sleeve และ topper ก่อน ไปครับเริ่ม เราจะเห็นเบอร์เลยนะ ไปครับลุ้น ตืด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  หมายเลขพลังหนึ่งหมื่นหมายเลข ห้าห้าเจ็ดโอ้โหอีกนิดเดียว โอ้โห เกือบได้เลขตองโอ้โห อีกนิดเดียวนี่ครับแต่แดงแต่แดงแชงค์ Run Number ครับผมโอ้โหสวยสดงดงามนี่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 รีบใส่ sleeve ก่อนต้องบอกว่า sleeve ที่จะนำมาใส่อ่ะต้องเป็นแบบชนิดที่แบบ non พี วี ซี นะฮะไม่งั้นอ่ะมันจะดูดพวกฟอยล์ดูดพวก holo อะไรกันระวังตรงนี้นิดนึงนะครับต้องระวังตรงนี้นิดนึงอ่าแล้วเป็น sleeve ที่อาจจะไม่ฟิตมากจนเกินไป อะไรแบบนี้ อ่าแล้วผมก็ใส่ top load ลงไปด้วยเรียบร้อยอ่ะขออนุญาตเสร็จแล้ว กับการเปิดซองแชงค์ Run Number ของผมนะอย่างรวดเร็วเลยคือมันมีแค่ซองเดียวใบเดียวแค่นั้นในซองนี่ฮะน่าเสียดายมากเกือบได้แล้วอีกนิดเดียวขาดไปสองหลักเกือบได้ห้าห้าห้าเลขออกมาเป็นศูนย์ห้าห้าเจ็ดนะฮะโอ้ถ้าได้ห้าห้าห้าเนี่ยคือพลุแตกแน่นอนนะฮะพลุแตกแน่นอนใบนี้โอ้ได้เป็น ห้าห้าเจ็ดนะฮะ slash หนึ่งศูนย์หกห้าเท่ากับว่าในเอเชียเนี่ยจะมีแค่หนึ่งศูนย์หก หนึ่งพันหก หนึ่งพันหกสิบห้าใบนะฮะมันจะแยกเป็นสองโซนนะเป็น Japan กับสำหรับเอเชีย Japan รู้สึกจะ หนึ่งพันหกร้อย ใบอ่าอันนี้สำหรับเอเชียนะครับแชงค์ Run Number ใบนี้แต่ว่าเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่การ run เลขนำ run number แค่นั้นลายนี้นะลายนี้ไม่รับการ run เลขอ่ะจะมีทั้งหมดสองร้อยอ่า สองพัน กว่าใบอ่า สองพันหกร้อย กว่าใบประมาณนี้นะครับไม่รวมกับพวกภาษาอังกฤษภาษาอะไรอย่างนั้นอีกนะอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นโอเคจบไปนะฮะสำหรับ การ์ดแชง รันนัมเบอร์ใบนี้ ขออนุญาตเนาะ center ก็เหมือนจะดีด้วยนะตำหนิอะไรก็ไม่เจอ ก็เดี๋ยวแน่นอนไปส่งเกรดนะฮะ ไปส่งเกรดแน่นอนอยู่แล้ว ต้องไปให้บริษัทเกรดลองเกรดดู วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่มาเรียกว่าลุ้นเป็นเพื่อนกันนะครับกับการเปิดซองแชง รันนัมเบอร์ใบนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีการ์ดอะไรเด็ดๆแบบว่าต้องมีอ่ะของมันแรงมันต้องมีอ่ะเดี๋ยวจะเอามาเปิดกันเช่นเดิมกับ Channel Turbo on Board ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมและมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการ์ดวันพีซยังไงติดต่อเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Turbo on Board นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย